ลูกเกิดมาในภาวะที่พ่อแม่ไม่อยากจะมีลูก เพราะว่ามีมาแล้ว11คน ลูกเป็นลูกคนที่12ของพ่อแม่ พอลูกเกิดมาพ่อก็บอกว่าให้เอาไปทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลเลย เขาท่าดีเหมือนกัน แต่พี่สาวแอบไปอุ้มกลับมาบ้าน พี่สาวก็รักน้องนะ พอถึงบ้านแม่ก็ไม่ยอมให้กินนมแม่เลย กลัวว่าจะมีความผูกพัน และคิดว่าหากใครมาขอก็จะยกให้เขาทันทีเนี่ย อีกทั้งพ่อแม่ก็รักแต่ลูกชาย ไม่รักลูกสาว ลูกจึงมีชีวิตเหมือนโดนทิ้งขว้างมาตลอด ตอนเล็กๆลูกปวดฟันมาก <laughs> ต้องนอนร้องไห้ <laughs> ทนนอนปวดอยู่เป็นเดือน ไปบอกใครก็ไม่มีใครสนใจ จนต้องไปบอกเพื่อน เพื่อนก็เลยพาไปหาหมอ ซึ่งตอนนั้นอาการหนักมาก จนหมอต้องผ่าเหงือก เพื่อรักษา แต่แม้ป่วยหนักก็ไม่ได้รับการสนใจจากใครเลย เวลาได้รับสมุดพกจากทางโรงเรียน พ่อแม่ก็ไม่เคยดู ลูกจึงจำเป็นต้อง
หา
เอาไปให้เพื่อนปลอมลายเซ็น เพื่อเซ็นรับทราบแทนพ่อแม่ หรือแม้แต่มีเรื่องทะเลาะกันระหว่างพี่น้องในบ้าน ลูกก็จะต้องตกเป็นฝ่ายผิดอยู่เสมอ พี่น้องลูกก็ต่างอิจฉาแข่งแย่งเอารัดเอาเปรียบกัน พี่สาวคนที่สอง ได้เอาลูกไปทำงานบ้านเหมือนเป็นคนรับใช้ในบ้านคนหนึ่ง ลูกต้องทำงานหนักเหนื่อยมาก ลูกต้องเก็บเงินเรียนเอง โดยเก็บจากเงินค่าขนมวันละ2 บาท และค่ารับจ้างล้างจานส่งตัวเอง เรียนตั้งแต่อายุ6 ขวบ จนเรียนจบ
โอ้
หลายครั้งที่เก็บเงินได้ หากแม่รู้ แม่ก็จะเอาไปหมด พอลูกไปขอคืนเพื่อจะเอาไปเป็นค่าเทอม แม่ก็บอกว่า แล้วที่กูเลี้ยงมึงมาล่ะ ลูกจึงจำต้องยอมให้แม่ ลูกจะโดนพี่ชายคนที่11 รังแกทำร้ายร่างกายลูกแทบทุกวัน เราก็เคยอาฆาตแค้นกันมาแต่ปางไหน ลูกโดนคนรอบข้างรังแกมาตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่โรงเรียนเพื่อนบ้าน ลูกเกือบจมน้ำตายถึง2 ครั้ง และเกือบจะโดนรถชนตายถึง3 ครั้ง <laughs> มอเตอร์ไซค์คว่ำ กระเด็นไปหลายตลบ เมื่อบาดเจ็บกลับมาก็มักจะมีแต่คน สมน้ำหน้าด่าว่าซ้ำเติม โดยไม่มีใครห่วงใยลูกเลย ว่าลูกจะมีอาการเป็นอย่างไรบ้าง ลูกยังเป็นโรค กระเพาะอักเสบเรื้อรัง เป็นโรคภูมิแพ้ ล่าสุดลูกเป็น ซิสที่รังไข่ เป็นเนื้องอกในมดลูก ลูกตกเลือดมาก และต้องปล่อยให้เลือดออกอย่างไม่หยุดเกือบ2 อาทิตย์ เพราะไม่มีเงินผ่าตัดถูกต้องจ้ะ แม่กับพี่สาวเกี่ยงกันในการให้เงินลูกไปผ่าตัด แต่ยังโดนซ้ำเติมด่าว่าจะลูกน้อยใจ คิดจะฆ่าตัวตาย แต่ก็คิดขึ้นมาใหม่ว่า
ตายทำไม
ไม่ต้องฆ่าตัวตายหรอก เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็ <laughs> เพราะกันได้ <laughs> เลือดออกจนตัวซีด เดี๋ยวเลือดก็หมดไปจากตัวเองไปเองนั่นแหละ ลูกจึงเตรียมตัวตาย ตามหลักวิชา ทำใจนึกถึงบุญดีกว่าเพื่อหาทางกลับดุสิตบุรี <laughs> จากนั้นจึงได้นึกถึงบุญทุกบุญที่ได้ทำ ตลอดจนบุญสร้างพระที่ตัวเองได้ทำหน้าที่อย่างสุดๆจนหลับไปถึงเช้า พอตื่นขึ้นมาลูกแปลกใจมากนี่น่าอัศจรรย์ตรงนี้ที่ เลือดหยุดไหล เลือดหมดอารมณ์ไหลเลย และแม่ก็โอนเงินมาให้ผ่าตัด เมื่อลูกได้เงินแล้วจึงรีบไปหาหมอหมอได้ลัดคิวให้ก่อนเพราะลูกกำลังจะไม่รอด ปัจจุบันนี้ลูกไปอาศัยบ้านคนอื่น ที่ไม่ใช่ญาติอยู่ แต่ถึงแม้ตรงนี้น่าศึกษาความตกต่ำจะเกิดขึ้นกับชีวิตลูกสักเพียงใดก็ตาม หลังจากที่ลูกมาเจอหมู่คณะแล้ว ในเรื่องบุญ ทุกบุญลูกจะทุ่มเททำอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันแม้ลูกจะไม่มีเงินเลยลูกก็จะทำ โดยเฉพาะบุญสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัว จึงเอาเงินเก็บทั้งหมดที่มีอยู่ตอนนั้น 10,000 บาท สร้างพระเลยในทันที ตอนนั้นอย่าลืมว่าองค์ละขนาดนี้ ก่อน IMF นี่ พอทำไปแล้วก็เริ่มคิดถึงพ่อแม่ดูความคิดถึงเธอที่ดีงาม แม้รู้สึกตลอดเวลาว่าพ่อแม่น่ะไม่รักลูก แต่ลูกก็อยากจะตอบแทนพระคุณที่ท่านให้กำเนิดลูกมา ตั้งแต่นั้นลูกจะประหยัดทุกอย่าง จนเก็บเงินสร้างองค์พระให้กับพ่อแม่ได้คนละครึ่งองค์
สาธุ
แล้วก็เริ่มคิดถึงพี่สาวอีก5 คน แต่ลูกคิดในตอนนั้นว่าอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องสู้ หากไม่ไหวก็จะผ่อนนานถึง6 ปีก็ได้
ครับ
จะอดอยากแค่ไหนก็ยอม แม้จะต้องเป็นโรคขาดสารอาหารก็ยอม ขอเพียงลูกได้สร้างพระช่วยพี่ก็พอใจแล้ว และต่อมาลูกก็ทยอยทำบุญทีละ 1,000 บาท คือต้องทำครั้งละ 5,000 เพราะมี5 องค์ และลูกก็จะเอาใบอนุโมทนาบัตรไปให้พี่ๆ เพื่อบอกว่าเราทำบุญให้แล้ว เขาจะได้อนุโมทนา พี่ๆบางคนเห็นเข้าก็ดีใจ ยอมคืนเงินให้ลูกถึง3 คน ส่วนอีก2 คนไม่ยอมให้ แต่ทุกคนก็บอกกับลูกว่าทำแค่นี้ก็พอได้พอแล้วนะไม่ต้องทำไปให้อีกอ่ะ จากนั้นลูกก็รีบรับเงินพี่มาอย่างปิติ และคิดในใจว่าจะเอา 3,000 นี้รวมกับเงินเดือนที่เจียดมาอีก 2,000 ไปสร้างบุญต่อในงวดที่2จนกระทั่งมาถึงในงวดที่3แต่คราวนี้พี่สาวรู้ว่าลูกยังแอบสร้างพระให้เขาอีก จึงต่อว่าลูกเป็นการใหญ่ จนพี่เขยเนี่ยได้ยิน ทำให้พี่เขยรู้สึก
ใจ
สงสารลูกจึงบอกออกมาว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาจะสร้างให้แทนให้ครบองค์เลย
โอสาธุ
ซึ่งลูกก็ดีใจมาก แต่เรื่องราวการสร้างองค์พระของลูกยังไม่จบเพียงแค่นั้น <laughs> เพราะลูกต้องหาเงินมาทำบุญเพิ่มอีก 35,000 บาท ถึงจะครบหมดทุกองค์ตามที่ได้ตั้งใจไว้ <laughs> แต่ช่วงนั้นกลับประสบปัญหาภาวะ IMF ที่ทำงานจะต้องเอาคนออกจากงานทั้งหมด 500 คน พนักงานทุกคนก็ เครียดมาก กลัวอดตาย แต่ความคิดของลูกในตอนนั้น มันเกินกว่าการกลัวอดตายไปแล้ว เพราะลูกเคยอดมาบ่อย <laughs> ลูกห่วงแต่ว่าหากตกงาน ลูกจะเอาเงินจากไหนมาสร้างพระที่เหลืออีก5 องค์ ลูกจึงคิดว่าเป็นไงก็เป็นกันแม้จะต้องอดตาย <laughs> หรือแม้จะต้องแลกโดยชีวิต ลูกก็จะต้องสร้างพระให้สำเร็จให้ได้ เพราะลูกตั้งใจเอาไว้แล้ว ฉะนั้นลูกจึงพยายามรักษาใจให้ผ่องใสที่สุดนี่ตรงนี้น่าศึกษา นั่งสมาธิมากๆซึ่งใจลูกจะจดจ่อกับการสร้างพระให้สำเร็จอยู่ตลอดเวลา และอธิษฐานจิตให้เขาจ้างต่อ จนในที่สุดหัวหน้าได้เรียกประชุมทุกคน แล้วก็บอกว่า จะจ้างทั้ง500คนต่อ
โอ้
บ่อยครั้งเหลือเกินที่ลูกบอกกับตัวเองว่า ทนอีกปีกว่าๆเท่านั้นเอง เราก็จะได้กินของอร่อยๆอย่างที่เราอยากกิน <laughs> ลูกต้องกินข้าวอย่างจำกัดและประหยัด <laughs> กินข้าวจานละ10 บาทจะกินแค่เพียง1 จานต่อมื้อเท่านั้น จึงทำให้บ่อยครั้งที่ ลูกรู้สึกหิวเร็วก่อนเวลา แต่ต้องคอยบอกตัวเองว่าให้ทนอีกหน่อย เงินที่มีอยู่ต้องเก็บไว้กินมื้อต่อไปเพราะตอนนั้นใจลูกมีอยู่อย่างเดียวคือ เก็บเงินสร้างพระ สร้างพระเท่านั้น ลูกได้พูดกับตัวเองอย่างนี้มา3 ปีแล้ว ต่อมาลูกก็เกิดอยากทำบุญองค์พระบนโดมอีก ทั้งที่ของเก่ายังทำบุญไม่หมด
เออ
ซึ่งอยู่ๆก็มีคนบอกลูกว่าจะให้ยืมเงิน ลูกยังถามเขากลับไปว่า หากลูกไม่มีเงินใช้คืนล่ะ เขาตอบว่า
ให้เลย
ไม่เป็นไรก็ถือว่าทำบุญไปกันแล้วกัน
สา
ซึ่งคนให้ลูกยืมเงินเมื่อกลับไปบ้านแม่เขารู้
โดนด่า
ก็ต่อว่าเขาว่าที่คนไม่มีเงินยังกล้าทำแล้วเองมีเงินทำไมไม่กล้าทำ เขาจึงต้องมาสร้างพระให้ตัวเอง1 องค์ ในช่วงภาวะ IMF ลูกไม่ได้เงินเดือนถึง3 เดือน ซึ่งลูกไม่มีเงินอะไรสำรองไว้ แต่ตอนนั้นกลับไม่ได้ห่วงชีวิตตัวเองเลย ห่วงแต่ว่า ช่วง3 เดือนนี้ลูกจะเอาเงินที่ไหนสร้างพระ ลูกจึงได้อธิษฐานว่าขอให้พี่เขยช่วยส่งเงินมาให้ ที่บอกกับลูกไว้ว่าจะสร้างพระให้เต็มองค์ให้กับพี่สาวนะ ให้ส่งเงินก้อนนั้นมาให้ ซึ่งหลังอธิษฐานจิตได้3 วัน พี่เขยก็โอนเงินมาให้ ซึ่งเขาบอกว่าให้เอาเงินนี้ไปใช้ก่อนก็ได้ เพราะตอนนี้เราตกเบิกอยู่ เพราะตอนนี้เราตกเบิกอยู่ไม่ใช่หรือ ก็ถามลูก แต่ลูกตั้งใจแล้วจะเอาเงินนี้ไปสร้างพระทั้งที่อีก2 วันลูกก็จะไม่มีเงินซื้อข้าวกินแล้วก็ตาม ทันทีที่ตัดสินใจอย่างนั้นอยู่ๆก็มีน้องคนหนึ่งมาบอกว่า พี่ พี่ยืมเงินการกุศลไว้ไม่ใช่หรือรีบไปรับสิ ลูกจึงมีเงินต่อชีวิตไปได้อีก และในคืนที่โอนเงินมานั่นเอง พี่สาวได้ฝันว่าหลวงปู่วัดปากน้ำมาหาเหมือนกับได้เจอท่านจริงๆพี่เขยของลูกจึงคิดใหม่ทำใหม่ ตัดสินใจสร้างพระให้ตัวเองด้วย1 องค์ แล้วให้ลูกๆเขาอีก2 องค์ แล้วก็ให้พ่อกับแม่ของเขาอีก2 องค์ และสร้างพระภายในอีก2 องค์ ลูกถึงกระทึ่งมากจากคนที่ไม่เคยทำบุญอะไรแบบนี้ แต่อยู่ๆก็ทำจนกระทั่งพี่ชายคนเล็กของลูกรู้ จึงแอบเอาเงินมาฝากลูก บอกว่าให้ช่วยสร้างพระให้ด้วยอีก4 องค์ <laughs> และสร้างองค์พระภายในแกนกลางอีก1 องค์ แต่กำชับลูกว่าอย่าบอกใครนะ เพราะเดี๋ยวโดนว่า และช่วงนี้เองเหมือนเป็นบุญส่งผลคือแม่และพี่ๆเกิดอยากให้เงินลูกขึ้นมา จนลูกสามารถรวบรวมเงินที่ได้มาสร้างองค์พระจนครบหมดทุกองค์ตามที่ได้ตั้งใจไว้ทุกอย่าง ในเวลาเพียงแค่2 เดือน เดิมคิดว่าต้องใช้เวลาอีก3 ปีกว่าถึงจะทยอยทำบุญจนครบ และลูกยังเหลือเงินใช้หนี้อีก 20,000 ด้วยค่ะ ลูกอยากบอกถึงความรู้สึกระหว่างที่ลูกทำงานรอเงินตกเบิกนั้น ว่าลูกไม่เคยกังวลเลยว่าจะไม่มีกิน หลายครั้งที่ลูกเหลือเงินกินข้าวมื้อสุดท้ายหรือไม่มีเลย ลูกมักจะคิดอย่างใจเย็นๆว่า เรายังมีเวลารอด ตายได้อีกตั้ง1 คืน บางครั้งลูกอยากกินอะไรมากๆแต่ไม่มีเงิน อยู่ๆก็มีคนมาชวนไปกิน ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย บางครั้งนึกอยากจะกินอะไร แม่ค้าก็ส่งให้เลย บอกไม่คิดเงิน <laughs> เพราะถ้าคิดเงินลูกก็ไม่รับของเพราะลูกไม่มีเงินจ่าย ขณะนี้ลูกได้ทำหน้าที่ผู้นำบุญสร้างพระได้ถึง50 กว่าองค์แล้วค่ะสาธุ คำถาม บุพกรรมใดที่ทำให้ลูกเกิดกับพ่อแม่ที่ไม่ต้องการลูก และเกิดในครอบครัวที่รักแต่ลูกชายกดขี่ลูกสาว และพี่น้องก็ไม่รักกัน ซ้ำยังไม่ได้รับการเอาใจใส่เลย แล้วก็มีชีวิตที่รันทด ชาติหน้าลูกยังต้องเจอแบบนี้อีกไหมคะ ต้องแก้ไขอย่างไรคะ พ่อลูกเสียชีวิตแล้วลูกได้สร้างพระประจำตัวและทำบุญอุทิศไปให้ ไม่ทราบว่าขณะนี้ท่านเป็นอย่างไรบ้างคะ บุพกรรมใดทำให้ลูกเป็นโรคภูมิแพ้ โรคกระเพาะอักเสบเรื้อรัง เป็นเนื้องอกในมดลูก ตกเลือดจนเกือบตาย และปัสสาวะรดที่นอนตั้งแต่เกิดจนถึงอายุ20 ปี จะต้องแก้ไขอย่างไรคะ บุพกรรมใดทำให้ลูกเกือบจมน้ำตายและประสบอุบัติเหตุทางรถเกือบตายหลายครั้ง ลูกกับพี่ชายคนที่11และพี่สาวคนที่2เคยผูกเวรกับลูกมาหรือเปล่าคะ ถึงได้ไม่ถูกกัน ต้องโดนแกล้งโดนรังแกจากพี่ทั้งสองคน ทำไมเมื่อถึงคราวป่วยหรือประสบอุบัติเหตุ ลูกมักจะถูกด่าว่าซ้ำเติม แล้วก็ไม่ได้รับการดูแลจากคนในครอบครัวเลย และเมื่อลูกไปอยู่บ้านไหนก็มักจะโดนไล่ออกมา แต่เพราะบุญอะไรที่ลูกกลับได้รับความช่วยเหลือจากคนที่ไม่ใช่ญาติอยู่เสมอ ซึ่งไม่ค่อยซ้ำหน้ากันและลูกต้องแก้ไข อย่างไรคะ มีพี่กัลยาณมิตรท่านหนึ่งที่ให้ความช่วยเหลือลูกมาตลอด ให้ที่พักอาศัยในปัจจุบันและดีกับลูกมากกว่าทุกคน ลูกและพี่คนนี้เคยเป็นอะไรกันมาในอดีตชาติ และพี่คนนี้เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร เคยเข้าถึงพระธรรมกายไหมคะ ลูกรักบุญสร้างองค์พระ โอเวอร์เกินกำลังของตัวเองเหมือนที่คนอื่นๆเขาว่าหรือเปล่าคะ ลูกทุ่มเทแบบเอาชีพเป็นเดิมพัน บอกบุญสร้างพระได้50 องค์ แล้วอีกนานเท่าไหร่บุญจะส่งผลกับลูกแบบโอเวอร์บ้าง ชีวิตในปรโลกและชาติหน้าลูกจะเป็นอย่างไร ลูกจะต้องทำบุญอะไรเพิ่มคะเพราะลูกรู้สึกสงสารตัวเองค่ะ ชาตินี้ลูกมีโอกาสที่จะมีชีวิตที่สะดวกสบายและมีความสุขมากกว่าชีวิตในปัจจุบันหรือไม่คะ ขอความเมตตาหลวงพ่อช่วยแนะนำลูกด้วยเจ้าค่ะ บุพกรรมใดที่ทำให้คน500คนเกือบถูกปลดให้ตกงานในช่วง IMF และบุญใดที่ทำให้พวกเขาได้อยู่ต่อ เป็นเพราะลูกอธิษฐานหรือเปล่าคะ คนที่มาเกิดเป็นแม่ลูกหรือเป็นพี่น้องกัน จำเป็นต้องทำบุญร่วมกันมาเสมอไปหรือเปล่าคะ ถ้าลูกเคยทำบุญกับแม่และพี่น้องมาในชาติก่อนๆชาตินี้ก็น่าจะช่วยอุปการะกันสิคะ แต่ทำไมถึงบั่นทอนกันขนาดนี้ แต่ก็เป็นเรื่องแปลกที่ลูกสามารถเป็นผู้นำบุญชวนพวกเขาให้สร้างบุญได้ ทั้งๆที่ก็ไม่ได้ถูกกันเลย ทำไมเป็นเช่นนั้นคะ ลูกได้ทำหน้าที่ชวนพระหลานชายมาบวชได้9 พรรษาแล้ว ลูกกับพระหลานชายก็มีความสัมพันธ์ในอดีตกันมาอย่างไร และท่านเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร เคยเข้าถึงพระธรรมกายไหม ลูกมีบุพกรรมใดที่ เคยเป็นอาสาสมัครอยู่วัดสร้างบารมี แต่มีเหตุต้องออกไปทั้งๆที่อยากอยู่ช่วยงานวัดมากๆลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาในรูปแบบใดมีหน้าที่อะไรคะ เคยเข้าถึงธรรมกายมาไหมคะ และลูกควรทำอย่างไรต่อไปถึงจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้คะ และหากลูกไปเจอกับหมู่คณะในชาตินี้ชีวิตลูกจะเป็นอย่างไรคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะ ลูกมีกรรมที่ไม่เคยเลี้ยงดูบิดามารดาและไม่ได้สงเคราะห์ญาติเป็นหลัก จึงเกิดในครอบครัวที่ไม่ต้องการให้ลูกเกิด ไม่ได้รับการเอาใจใส่ดูแลอีกทั้งพี่น้องก็ไม่รักตัวลูก ชาตินี้แม้ว่าจะเจออย่างนี้ก็ตามก็ให้ดูแลบิดามารดาให้ดี แม้ว่าบิดาจะละโลกแล้วเหลือแต่มารดา ก็ให้ดูแลมารดาให้ดีอีกทั้งให้สงเคราะห์พี่น้องเท่าที่ทำได้ อย่างที่ลูกทำอยู่ปัจจุบันก็ดีอยู่แล้วให้ทำต่อไปก็จะพ้นวิบากกรรมนี้ได้จ้า พอตายแล้วช่วงแรกเป็นวิญญาณเร่ร่อนลำบากอยู่แถวศาลเจ้า ที่เรียกว่าผีตีโลงตีนศาลแต่เมื่อลูกทำบุญอุทิศไปให้ก็เป็นเหมือนภุมมเทวา ชั้นล่าง ลำบากจะยังลำบากอยู่ ลูกเป็นโรคหลายอย่างตั้งแต่โรคภูมิแพ้ โรคกระเพาะอักเสบเนื้องอกในมดลูก ตกเลือดเกือบตายและปัสสาวะรดที่นอนเพราะกรรมกาเมเจ้าชู้ กรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารและเคยทรมานตบตีข้าทาสบริวารเป็นต้น เรื่องมีอยู่ว่าชาตินั้นเริ่มต้นชีวิตลูกเริ่มต้นชีวิตด้วยฐานะลำบาก ต่อมาก่อร่างสร้างตัวจะเป็นเศรษฐีมีฐานะ เริ่มเจ้าชู้มีภรรยาหลายคน และก็ไม่ได้เลี้ยงดูบิดามารดาหรือสงเคราะห์ญาติเพราะคิดว่าตัวหาเงินมาด้วยลำแข้งของตัวเอง ปัจจุบันนี้ก็มีอยู่เยอะเหมือนกันนะคิดอย่างนี้ อีกทั้งมีความตระหนี่ มักจะไม่ค่อยข้าทาสบริวารได้รับประทานอาหาร เพราะเห็นว่าทำงานไม่คุ้มและถ้าไม่พอใจก็ตบตีดังกล่าว จะแก้ไขก็ต้องสร้างบุญทุกบุญแล้วอุทิศไปให้คู่กรรมดังกล่าวทั้งหมดเลยจ้า ลูกเกือบจมน้ำตายและมักประสบอุบัติเหตุทางรถเกือบตายหลายครั้ง เพราะกรรมในอดีตมีของในบ้านหายไป ในชาติหนึ่งนะจ๊ะ จึงสงสัยว่าข้าทาสบริวารในบ้านคนหนึ่งเอาไป จึงให้จับมากดน้ำโดยจิกหัวกดน้ำทรมานเพื่อให้รับสารภาพ ทั้งยังทุบตีปางตาย วิบากกรรมนี้ตามมาส่งผลจ้า ลูกมีกรรมเก่าคือชอบทุบตีทำร้ายข้าทาสบริวารในชาติที่เป็นเศรษฐี โดยเฉพาะพี่ชายคนที่11และพี่สาวคนที่2คืออดีตข้าทาสบริวารเก่า ที่ถูกลูกทำร้ายทุบตีได้ผูกเวรไว้ ดังนั้นชาตินี้พี่ชายคนที่11และพี่สาวคนที่2จึงได้มาทำร้ายตอบลูกจ้า ให้ลูกอโหสิกรรมพี่ทั้งสองไปเถิดจะได้ไม่ผูกเวรกันต่อไป แต่อย่างไรก็ตามก็เป็นกรรมใหม่ของพี่ทั้งสองคนดังนั้นต้องเลิกทะเลาะกันจึงจะหมดเวรจากกัน และก็ให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะจ๊ะ เมื่อลูกประสบอุบัติเหตุหรือป่วยลูกมักจะถูกดุด่าซ้ำเติมและไม่ได้รับการดูแล ก็เป็นภาพในอดีตของลูกดังกล่าวที่ทำกับข้าทาสบริวารและก็หมู่ญาติ ลูกเคยไปไล่คนที่ลูกไม่พอใจมาก่อนในอดีตชาตินี้เมื่อกรรมส่งผลจึงโดนบ้างไม่ว่าจะอยู่บ้านไหนก็โดนไล่ ที่ลูกได้รับการช่วยเหลือจากผู้อื่นที่ไม่ใช่ญาติเพราะ ยังพอมีบุญในชาติอื่นที่เคยช่วยเหลือผู้อื่นอยู่บ้างตามมาช่วยเหลือ จะแก้ไขลูกก็ต้องหมั่นสงเคราะห์ญาติช่วยเหลือผู้อื่นอย่างเต็มที่เท่าที่เราทำได้จ้า พี่กัลยาณมิตรท่านหนึ่งคอยช่วยเหลือลูกในยามตกยาก และดีกับลูกมากกว่าทุกคนเพราะในอดีตเมื่อหลายกัปที่ผ่านมา เมื่อหมู่คณะลงมาสร้างบารมี ลูกทั้งสองก็ได้เป็นผู้ชายกัลยาณมิตรของลูกนั้นเป็นพระ ส่วนตัวลูกเป็นกุลบุตรที่บิดามารดานำมาฝากพระท่านนี้ให้อบรมสั่งสอน เพราะชาตินั้นลูกเป็นคนเกเรจะได้บวชช่วงสั้นกับหมู่คณะ โดยมีกัลยาณมิตรท่านนี้เป็นพระพี่เลี้ยง ต่อมาเมื่อลาสิกขาแล้วไปหลงทางโลกโดยฤทธิ์หนุ่มจึงทำให้พลัดจากหมู่คณะไปหลายกัปและก็ไปเกิดเป็นเศรษฐีดังที่กล่าวมาแต่ต้นนั่นแหละจ้ะ ด้วยบุญเก่าที่เคยสร้างกับหมู่คณะ จึงทำให้ได้กลับมาสร้างบารมีกับหมู่คณะอีก แล้วก็มาเจอพี่กัลยาณมิตรซึ่งเคยเป็นอดีตพระพี่เลี้ยงซึ่งก็พลาด ทำให้มาเป็นผู้หญิงในชาตินี้เหมือนกัน พี่กัลยาณมิตรเคยปฏิบัติธรรมได้พอเอาตัวรอดกลับดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ นี่ อดีตพระ คน500คนที่เกือบถูกปลดออกจากงานในช่วง IMF แต่กลับเข้าทำงานตามเดิมก็เป็นเพราะบุญกรรมแต่ละคนที่ได้กระทำไว้ ส่วนข้าวฐานลูกก็มีส่วนบ้าง ลูกได้ทำบุญอย่างเต็มกำลังก็ถูกต้องแล้ว ไม่ได้โอเวอร์ดังที่ใครๆเข้าใจบุญนี้ก็จะทำให้ชีวิตลูกดีขึ้นไปเรื่อยๆหลังจากที่ พลัดพรากกับหมู่คณะมายาวนาน ให้อดทนสร้างบารมีต่อไปอย่างสม่ำเสมอจนหมดอายุไข จะได้กลับไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษจ้า คนที่มาเกิดเป็นแม่ลูกกันหรือเป็นพี่น้องกันนั้น เพราะบางคนบุญเสมอกันบ้างบางคนบาปเสมอกันบ้าง บางคนมีบุญบาปใกล้เคียงกันบ้าง บางคนผูกเวรกันมาบ้าง บางคนทำกรรมร่วมกันมาบ้างเป็นต้น มันยังมีอีกหลายกรณีเนี่ย ลูกกับพระหลานชายเคยเป็นเพื่อนสหธรรมิกกัน ตอนที่ลูกบวชชั่วคราวกับหมู่คณะแล้วลาสิกขาไป แต่พระหลานชายในชาตินั้นบวชได้ตลอดชีวิต พระหลานชายชาตินั้นเมื่อบวชแล้วก็ปฏิบัติธรรม ได้ในระดับประคองตัวกลับดุสิตบุรีวงบุญวิเศษได้ และเมื่อบวชแล้วก็ทำหน้าที่เผยแผ่ ลูกขาดบุญสนับสนุนคนทำความดีและพลัดพรากจากหมู่คณะมานาน เลยทำให้มีกรรมเก่ามามากพอสมควร จึงทำให้ชีวิตการสร้างบารมีไม่ราบรื่นเหมือนคนอื่นเขา อย่าน้อยใจไปเลยนะลูกนะ ให้ประกอบเหตุปัจจุบันให้ดี จะได้พ้นวิบากกรรม แล้วก็ทำบุญทุกบุญแล้วก็ให้อธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์จ้า
สา